สวัสดีครับ ผมนายแพทย์จิรวัฒน์ เฉลิมศรีนะครับ เป็นอายุรแพทย์โรคภูมิแพ้และภูมิคุ้มกันทางคลินิก ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุ ชลประทาน มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับ
สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงภาสิริจึงสงวนพรสุขค่ะ แพทย์ใช้ทุนอายุรกรรม ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ
ครับในวันนี้นะครับพวกเราจะมาสาธิตวิธีการใช้เครื่องมือสูดพ่นนะครับในผู้ป่วยโรคหืดนะครับรวมถึงวิธีการเลือกเครื่องมือนะครับในการสูดพ่นว่าเหมาะกับผู้ป่วยแต่ละคนอย่างไรบ้างนะครับก่อนที่เราจะเริ่มกันนะครับเรามาดูก่อนว่าเครื่องมือเรามีลักษณะชนิดไหนบ้างนะครับอย่างแรกนะครับเป็นลักษณะเครื่องมือที่เป็นผงนะครับหรือเป็น dry powder inhaler ดี พี ไอ นะครับเครื่องมือชนิดแรกก็จะเป็น Accuhaler นะครับชนิดที่สองครับเป็น Handihaler นะครับชนิดที่สามเป็น Ellipta นะครับชนิดที่สี่นะครับเป็น Turbuhaler นะครับก็อันสุดท้ายนะครับก็จะเป็น Breezhaler นะครับที่เราจะสาธิตในวันนี้นะครับส่วนชนิดต่อไปนะครับจะเป็นกลุ่มเป็นลักษณะที่กำเนิดละอองฝอยนะครับหรือเป็น Aerosol นะครับอย่างแรกเป็น เอ็ม ดี ไอ นะครับนะครับอย่างที่สองนะครับตัวนี้จะเป็น Soft Mist Inhaler นะครับหรือเป็น Respimat นะครับในกลุ่มผู้ป่วยนะครับที่ไม่มีแรงในการหายใจนะครับหรือ Synchronize นะครับในการกำหนดการหายใจได้ลำบากเนี่ยนะครับเราจะมีพวกกลุ่มที่เป็น Spacer นะครับที่ช่วยเหลือนะครับในการนำยาเข้าสู่ร่างกายผู้ป่วยก็จะมีดังนี้นะครับเดี๋ยวเราจะสาธิตต่อไปครับเราจะเลือกเครื่องมือสูดพ่นแต่ละชนิดให้เหมาะสมกับผู้ป่วยอย่างไรได้บ้างนะครับอย่างแรกสุดเลยเนี่ยนะครับเราต้องดูว่าคนไข้นะครับรู้ตัวดีหรือเปล่าและสามารถกำหนดการหายใจด้วยตัวเองได้ไหมและกลั้นหายใจได้หรือไม่นะครับถ้าคนไข้ไม่สามารถทำได้นะครับเราอาจจะต้องใช้เป็นกลุ่มยาพ่นชนิดที่เป็น nebulization เนี่ยจะค่อนข้างดีที่สุดนะครับถ้าไม่มี nebulization จริงๆนะครับอาจจะพอที่จะใช้เป็น เอ็ม ดี ไอ with spacer อย่างเงี้ยได้นะครับแต่ถ้าคนไข้รู้ตัวสามารถกำหนดการหายใจได้นะครับสามารถกลั้นหายใจได้นะครับเราก็มาพิจารณาต่อว่าคนไข้มีแรงสูดในการหายใจหรือไม่นะครับถ้าคนไข้ไม่มีแรงสูดในการหายใจนะครับเราจะพิจารณาต่อไปว่าคนไข้สามารถที่จะหายใจพร้อมกับกดยาได้หรือไม่นะครับคราวนี้เขาเรียกว่า coordination ดีหรือไม่นะครับถ้ากดยาไม่ไม่พร้อมกับการหายใจนะครับไม่สามารถทำได้เนี่ยนะครับยากลุ่มที่เหลือเนี่ยจะมีดังนี้นะครับจะเป็น เอ็ม ดี ไอ นะครับแต่ต้องใช้ร่วมกับ spacer นะครับหรือจะเป็น soft mist inhaler นะครับเป็นตัวนี้นะครับแต่ถ้าคนไข้นะครับไม่มีแรงสูดในการหายใจแต่ coordination ดีหมายถึงว่าสามารถกดยาพร้อมกับสูดยาได้นะครับเราสามารถใช้เป็น เอ็ม ดี ไอ โดยไม่มี spacer ได้นะครับหรือจะใช้ร่วมกับ spacer ก็ได้นะครับเหมือนเดิมนะครับสามารถใช้ soft mist inhaler ได้เหมือนเดิมนะครับทีนี้เรามาดูต่อว่าถ้าคนไข้มีแรงสูดในการหายใจนะครับแบบแรงเร็วลึกนะครับนะฮะทีนี้กลุ่มพวกนี้ที่ทำได้เนี่ยเรามาพิจารณาเรื่องของ coordination ถ้า coordination ไม่ดีนะครับคือกดไม่พร้อมกับการสูดเนี่ยนะครับเราจะเลือกเป็น ดี พี ไอ เป็นหลักนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะใช้ เอ็ม ดี ไอ เนี่ยจะต้องใช้ร่วมกับ spacer นะครับโอเคส่วน soft mist inhaler ก็สามารถใช้ได้นะครับเหมือนเดิมนะครับส่วนในกลุ่มที่มีแรงสูดในการหายใจแรงเร็วลึกนะครับแต่ว่า coordination อ่า D เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้เราสามารถใช้อะไรก็ได้นะครับเนาะถ้าเป็น เอ็ม ดี ไอ ก็ไม่ต้อง with spacer ก็ได้ ดี พี ไอ ก็ยังใช้ได้ หรือ soft mist inhaler ก็ยังใช้ได้นะครับ และข้อสำคัญอีกหนึ่งอย่างนะครับ ถ้าเป็นเด็กนะครับที่อายุน้อยกว่า ห้า ขวบนะครับ เราอาจจะไม่ค่อยแนะนำในการสูดยากลุ่มที่เป็นยาผง เช่นพวก dry powder inhaler ครับนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มเครื่องมือแต่ละชนิดกันนะครับ อุปกรณ์ชนิดแรกนะครับ เป็นอุปกรณ์พ่นยาชนิด เอ็ม ดี ไอ นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มสาธิตกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เปิดฝาออกก่อนนะครับ และเขย่าเครื่องมือนี้ในแนวตั้งนะครับ ประมาณ ห้าถึงสิบ ครั้งครับ เสร็จแล้วนะครับ วางเครื่องมือขนานกับตรงปากเรานะครับ ให้เราหายใจออกให้สุดปอดนะครับ ไปทางด้านข้างนะครับ เสร็จแล้วเราอมนะครับ ให้มิดสนิทนะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เรากดพร้อมสูดนะครับ เป็นลักษณะช้าลึกครับ เรากั้นหายใจไว้นะครับ ปิดปากไว้นะครับ ประมาณ สิบ วินาทีครับ เมื่อครบแล้วให้เราเช็ดอุปกรณ์นะครับ แล้วก็เก็บได้เลยครับ อันนี้นับเป็น หนึ่ง ครั้งหรือ หนึ่ง พัฟนะครับ เครื่องมือชนิดที่สองนะครับ เป็นเครื่องมือชนิดที่เป็น เอ็ม ดี ไอ นะครับ โดยใช้ร่วมกับ Spacer นะครับ Spacer เนี่ยจะมี ห้า อย่างหลักๆนะครับ ก็จะมีอันแรกเนี่ยจะเป็นลักษณะของ cone spacer นะครับ ซึ่ง cone spacer เนี่ยจะมี สอง ไซส์นะครับ จะเป็นไซส์ขนาดผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นไซส์ขนาดเด็กนะครับ อย่างที่สองนะครับก็จะเป็น spacer เดี๋ยววางไว้ก็ได้ครับ อันนี้เป็น volumetric spacer นะครับ ก็จะจะเห็นว่าจะมาแบบประกอบกันนะครับ เข้าด้วยกันข้างหนึ่งใส่ยานะครับ อีกข้างหนึ่งอมนะครับ แบบที่สามเนี่ยนะครับก็เป็นแบบของ Edge Spacer นะครับ แบบนี้เนี่ยนะครับก็จะเห็นตรงปากตรงนี้ไว้อมนะครับ ตรงนี้ไว้ใส่ยาได้นะครับ เพื่อที่จะกดยาสูดพ่นได้นะครับนะอันนี้เป็น Edge Spacer ตัวนี้สามารถต่อเครื่องกับเครื่องช่วยหายใจได้ด้วยนะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับเป็นความภาคภูมิใจนะครับเป็นไทยคิด spacer นะครับ เป็นคนไทยคิดทำเองนะครับเนาะ ตรงนี้เนี่ยใช้สำหรับเด็กนะครับ ก็จะต่อยาตรงจุกตรงนี้นะครับ แล้วก็ครอบตรงใบหน้าของเด็กพอดีนะครับ แล้วก็กดสูดยานะครับ จะมีแบบที่ไม่ต่อออกซิเจน และแบบที่ต่อออกซิเจนได้ครับ อย่างแรกนะครับเป็น เอ็ม ดี ไอ นะครับ ใช้ร่วมกับ cone spacer นะครับ ขั้นแรกก็ต้องปลดนะครับออกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เขย่าอุปกรณ์ เอ็ม ดี ไอ นะครับ ประมาณ ห้าถึงสิบ ครั้งในแนวดิ่งนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจึงต้อง prime spacer ก่อน การ prime spacer เนี่ย เราจะวาง spacer ข้างหนึ่งไว้กับบนโต๊ะนะครับ โดย prime ประมาณ ห้าถึงสิบ ครั้งนะครับ หลังจาก prime เสร็จเนี่ยนะครับให้เรามาเริ่มจะครอบหน้าตัวเองนะครับ ก่อนครอบหน้าเนี่ยให้หายใจออกสุดเช่นเดิมนะครับ ครอบที่ใบหน้าตัวเองนะครับ พร้อมกดนะครับ หายใจเข้าช้าลึกครับ พร้อมกันนะครับ เรากลั้นไว้นะครับ สิบ วินาทีนะครับ ตรงนี้ก็จะนับ เป็นหนึ่งพัฟนะครับ หรือหนึ่งครั้งเสร็จนะครับ แต่จริงๆแล้วเราสามารถทำได้อีกวิธีหนึ่งครับ เดี๋ยวเราออกก่อนนะครับ เราหายใจออกสุดครับ ถ้าคนไข้เหนื่อยเนี่ยเราสามารถทำวิธีนี้ได้นะครับ เราครอบใบหน้านะครับ กดพร้อมกับหายใจตามปกติเป็น tidal breath ประมาณ สิบ ครั้งนะครับ สมมุติครบ สิบ ครั้งแล้วนะครับ อันนี้ก็จะนับเป็น หนึ่ง กดหรือ หนึ่ง พัฟนะครับ เราก็เช็ดทำความสะอาดนะครับของตัว เอ็ม ดี ไอ นะครับ ตัว spacer เราสามารถเก็บได้เลยนะครับ อย่างที่สองนะครับเป็นการใช้อุปกรณ์ เอ็ม ดี ไอ with Aid Spacer นะครับ เรามาทำความรู้จัก Aid Spacer กันก่อนนะครับ Aid Spacer เนี่ยจะมีข้างนี้นะครับไว้ใช้สำหรับอมนะครับ ตรงนี้ไว้สำหรับต่อยา เอ็ม ดี ไอ นะครับนะฮะซึ่งนะครับเมื่อยา เอ็ม ดี ไอ เนี่ยนะครับถ้าเราถอดออกเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นลักษณะของตัวต่อยาได้นะครับ ให้เราเขย่าก่อนนะครับประมาณ ห้าถึงสิบ ครั้งนะครับ อ่าแล้วก็ต่อยาไปตรงจุกต่อยาพอดีนะครับ จริงๆเราควรจะพรามก่อนนะครับ ถ้าเกิดนำมาใช้ใหม่นะครับเนาะประมาณ ห้าถึงสิบ ครั้งนะครับอ่าหลังจากพรามเสร็จเนี่ยนะครับ ขั้นตอนสำหรับผู้ใช้ขั้นแรกคือหายใจออกสุดเช่นเดิมนะครับ เราอมให้มิดนะครับ จับที่ตรง เอ็ม ดี ไอ นะครับ กดนะครับพร้อมกับหายใจเข้าช้าลึกนะครับ เรากั้นไว้นะครับ สิบ วินาทีครับ ตรงนี้ก็จะนับเป็น หนึ่ง พัฟหรือ หนึ่ง กดนะครับ เราสามารถทำแบบที่ผ่านมาที่เราคุยกันได้นะครับ ว่าถ้าผู้ป่วยไม่มีแรงให้ผู้ป่วยหายใจแบบปกติหรือ tidal breath นะครับ ประมาณ สิบ ครั้งได้นะครับ ก็จะได้เหมือนกันครับ Spacer ชิ้นต่อไปนะครับ เป็น Spacer Volumetric Spacer นะครับ ใช้คู่กับ เอ็ม ดี ไอ นะครับ อย่างแรกนะครับ เราต้องเขย่านะครับตัว เอ็ม ดี ไอ ก่อนเสมอนะครับ ประมาณ ห้าถึงสิบ ครั้งนะครับ แล้วเช่นเดิมนะครับ ถ้าเกิดว่า spacer นำมาใช้ใหม่ หรือว่าเพิ่งล้างเก็บมาเนี่ยให้เราพ่น prime ประมาณ ห้าถึงสิบ ครั้ง อันนี้สมมติเรา prime ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้คนไข้นะครับหายใจออกให้สุดก่อนนะครับ พร้อมกับอมนะครับ ให้กดพร้อมกับหายใจเข้าช้าลึกนะครับ เราปิดปากไว้นะครับ กั้นหายใจนะครับ สิบ วินาทีนะครับ อันนี้จะนับเป็น หนึ่ง ครั้งหรือ หนึ่ง พัฟนะครับ เราสามารถทำได้อีกวิธีหนึ่งถ้าคนไข้เหนื่อยก็คือให้อมและหายใจเข้าตามปกติเป็น tidal breath นะครับ ประมาณ สิบ ครั้งนะครับ ก็จะนับเป็น หนึ่ง พัฟหรือ หนึ่ง กดเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็เช็ดนะครับ แล้วก็เก็บได้นะครับ อันต่อไปนะครับเป็น เอ็ม ดี ไอ นะครับที่ใช้ร่วมกับ Thai Kid Spacer นะครับนี่จำลองว่าผู้ป่วยของเราเป็นผู้ป่วยเด็กนะครับ ก็ทีนี้นะครับวิธีการใช้เนี่ยก็เช่นเดียวกันนะครับอุปกรณ์ของ เอ็ม ดี ไอ เนี่ยเราก็จะให้เขย่าก่อนนะครับประมาณ ห้าถึงสิบ ครั้งเช่นเดียวกันนะครับ แล้วเราก็ปลดปลอกนะครับมาต่อตรงอุปกรณ์ spacer นะครับ นะฮะทีนี้ถ้าเรานำมาใช้ใหม่นะครับหรือว่าเราล้างเก็บเนี่ยเราก็ให้พ่น prime ก่อนเช่นเดียวกันเหมือนที่อธิบายไปนะครับ เริ่มเลยครับ อันนี้ให้เราหายใจออกให้สุดก่อนนะครับ ครอบที่ใบหน้านะครับ กดพร้อมกับสูดหายใจเข้านะครับ ช้าลึกนะครับ และกลั้นหายใจนะครับเป็นเวลา สิบ วินาทีนะครับ อันนี้จะนับเป็น หนึ่ง ครั้งนะครับ หรือว่า หนึ่ง พัฟนะครับ แต่ถ้าคนไข้ไม่มีแรงสูดเนี่ยเราสามารถนะครับใช้เป็นการหายใจตามปกติ สิบ ครั้งหรือ สิบ tidal breath ได้เช่นเดียวกันครับ อุปกรณ์ต่อไปนะครับเป็น soft mist inhaler นะครับหรือว่าเป็น device นะครับ อุปกรณ์ที่ชื่อว่า Respimat นะครับ นี้เราจะมีวิธีการจำในการใช้ง่ายๆนะครับเนาะคืออย่างแรกนะครับ เราจำเป็นตัวภาษาอังกฤษว่า ที โอ พี นะครับ ตัว T คือ turn นะครับ เราจะเห็นนะครับตรงอุปกรณ์เนี่ยจะเขียนเป็นทิศของการให้หมุนอยู่แล้วนะครับ หรือว่าเราจะเห็นลูกศรสีแดงอยู่แล้ว เราจะหมุนไปในทางนั้นนะครับ อย่างแรกคือ turn อย่างที่สองคือการเปิดนะครับ การเปิด open เนี่ยให้เราเปิดด้านข้างของฝาออกนะครับ เปิดเนี่ยออกไปเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วให้เราหายใจออกให้สุดก่อนนะครับ หายใจออกสุดเสร็จแล้วให้เราอมให้มิดนะครับ แล้วก็กดพร้อมกับสูดหายใจเข้านะครับ ช้าลึกนะครับ ตรงนี้ก็จะครบขั้นตอนแล้วก็ปิดฝาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มสาธิตกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ turn ครับ หมุนครับ เปิดด้านข้างครับ open ครับ หายใจออกสุดออกไปด้านข้างนะครับ อมครับ ให้มิดนะครับ กดพร้อมกับสูดหายใจเข้าช้าลึกนะครับ พร้อมกั้นหายใจนะครับ เสร็จแล้วปิดปากนะครับ กั้นหายใจ สิบ วินาทีนะครับ เราทิชชู่เช็ดอุปกรณ์แล้วปิดได้เลยครับ อันนี้นับเป็นหนึ่งสูตรนะครับ หรือหนึ่งพัฟนะครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับ เป็น dry powder inhaler เป็นชนิดผงนะครับ ชนิดที่ชื่อว่า Turbuhaler นะครับ มาดูวิธีการใช้กันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้บิดฝาออกก่อนนะครับ มือข้างหนึ่งถือที่ฐานนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเราต้องดูโดสด้วยเสมอนะครับ เราจะเห็นโดสนะครับว่าเหลือเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดว่ามันเหลือน้อยนะครับ มันจะหรือว่าหมดเนี่ยมันจะเป็นสีแดงนะครับ ถ้าเป็นลักษณะนั้นเนี่ยต้องเปลี่ยนเครื่องมือแล้วนะครับ ลักษณะของยาเนี่ยถ้าเราเขย่าเนี่ยมันจะได้ยินเสียงเหมือนว่ามียาอยู่แต่จริงๆตรงนั้นคือเป็นสารกันความชื้นนะครับ เราจะไม่สามารถอนุมานว่ายังมียาเหลืออยู่ได้นะครับทีนี้ขั้นต่อไปนะครับ เราต้องบิดที่ฐานนะครับ ที่ฐานเนี่ยสามารถบิดซ้ายและขวาได้นะครับเวลาเราบิดเราจะได้ยินเสียงคลิกคือบรรจุยานะครับ เมื่อได้ยินเสียงคลิกให้เราหายใจออกให้สุดก่อนครับ เราอมนะครับให้มิดนะครับ หายใจเข้าแรงเร็วลึกครับ เรากั้นหายใจนะครับ สิบ วินาทีนะครับ ก็จะนับเป็นหนึ่งสูตรหรือหนึ่งกดนะครับ แล้วก็เราสามารถเช็ดและเก็บได้เลยครับ เครื่องมือต่อไปนะครับเป็นชนิดเครื่องมือที่เป็นยาผงเช่นเดียวกัน ชื่อว่า Accuhaler นะครับเรามาดูว่าใช้ยังไงกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับให้เราดูโดสก่อนเสมอนะครับว่ายังเหลือโดสในการใช้ยาอยู่หรือไม่นะครับนะถ้ายังเหลืออยู่ไม่ขึ้นสีแดงนะครับเราก็เริ่มใช้กันเลยนะครับให้บิดนะครับเอานิ้วโป้งวางแล้วบิดออกมานะครับ เสร็จแล้วนะครับก่อนเราจะมีตัวไกในการบรรจุยานะครับให้เราบิดไกในการบรรจุยาครับหายใจออกให้สุดนะครับอย่าพ่นเข้าเครื่องนะครับแล้วเราอมครับ สูดหายใจเข้าเป็นแรงเร็วลึกครับ เรากั้นหายใจสิบวินาทีครับ ทีนี้เราสามารถเช็ดนะครับ แล้วก็บิดตรงกลไกใหญ่สุดนะครับวางนิ้วโป้งครับแล้วก็หมุนกลับได้เลยครับตรงนี้ก็จะปิดให้อัตโนมัตินะครับก็นับเป็นหนึ่งสูตรนะครับ เครื่องมือชนิดต่อไปนะครับเป็นยาผงเช่นเดียวกันนะครับ device นี้เรียกว่า device HandiHaler นะครับตรงนี้จะมาพร้อมกับยาแคปซูลนะครับไว้ใช้ในการกดบดนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับว่าใช้กันยังไงครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องเปิดฝาออกก่อนนะครับ อ่าแล้วก็เปิดฝาเพื่อบรรจุแคปซูลนะครับ แคปซูลนะครับให้เราแกะออกนะครับช้าๆนะในแนวตรงนะครับ อ่าอันนี้เราแคปซูลนะครับให้เราบรรจุแคปซูลลงไปนะครับ อ่าแล้วก็ปิดฝาครับ อ่าทีนี้นะครับให้เรากดด้านข้างนะครับเพื่อเพื่อบดแคปซูลนะครับหนึ่งครั้งครับ โอเค ให้เราหายใจออกให้สุดนะครับก่อนที่จะอมนะครับ อมนะครับให้มิดนะครับหายใจเข้าแรงเร็วลึกครับ โอเคเราจะได้ยินเสียงแคปซูลหมุนนะครับนี้เราก็จะได้ยาเข้าไปนะครับเมื่อสูดเสร็จนะครับสามารถแกะนะครับเครื่องมือนะครับแล้วก็ทิ้งแคปซูลลงไปได้เลยนะครับแล้วก็ปิดเครื่องมือนะครับพร้อมกับใช้ทิชชู่เช็ดนะครับก็จะเป็นการเสร็จนะครับก็จะเป็นหนึ่งสูตรหรือหนึ่ง หนึ่งพัฟนะครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับเป็นยาผงเช่นเดียวกันนะครับเป็นชนิดที่เป็น Breezhaler นะครับ เรามาเริ่มสาธิตกันเลยนะครับก่อนอื่นเปิดฝาออกก่อนนะครับ แล้วเราก็เตรียมเปิดบรรจุยานะครับ นี่เป็นยาแคปซูลนะครับ ใส่ยาแคปซูลลงไปในเครื่องมือนะครับ พร้อมกับกดบดแคปซูลนะครับเราหายใจออกให้สุดก่อนนะครับ อมนะครับให้มิดนะครับพร้อมหายใจเข้า แรงเร็วลึกครับโอเคเราจะได้ยินเสียงกลิ้งของแคปซูลนะครับ กั้นหายใจสิบวินาทีครับแล้วเราก็เช็ดเครื่องมือนะครับ เราแกะแคปซูลทิ้งได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะนับเป็นหนึ่งสูตรหรือหนึ่งกดนะครับเรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับเป็นอุปกรณ์ที่เป็นยาผงเช่นเดียวกันนะครับเครื่องมือนี้เรียกว่า Ellipta นะครับเรามาดูว่าใช้ยังไงกันเลยนะครับขั้นแรกให้ดูโดสก่อนเสมอนะครับว่าจำนวนโดสเนี่ยยังเหลืออยู่หรือไม่นะครับทีนี้นะครับเมื่อยังเหลืออยู่เนี่ยให้เราเปิดฝาครับเปิดฝานี่คือพร้อมบรรจุยาได้ยินเสียงกิ๊กนะครับให้เราหายใจออกให้สุดก่อนนะครับหายไปทางด้านข้างนะครับแล้วอมนะครับ หายใจเข้าสูดเข้าแรงเร็วลึกครับ โอเคพร้อมกั้นหายใจสิบวินาทีครับ หยิบกระดาษทิชชู่นะครับมาเช็ดนะครับตรงนี้ก็จะเรียบร้อยนะครับสามารถปิดได้เลยนะครับอันนี้นับเป็นหนึ่งสูตรนะครับหรือหนึ่งพัฟนะครับและที่สำคัญนะครับหากยาชนิดใดมีส่วนผสมของยาสเตียรอยด์ผู้ป่วยจำเป็นต้องบ้วนปากด้วยน้ำเปล่าทุกครั้งหลังใช้ยานะครับหวังว่าวิดีโอคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับคุณหมอทุกๆท่านนะครับ
และเป็นประโยชน์กับผู้ป่วยทุกๆท่านในการเลือกและใช้เครื่องมือสูดพ่นได้อย่างถูกต้องนะคะ
ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านมาณที่นี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ